ตอนนี้เราอยู่กันในคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกม Kingdom Hearts ครับ ความเดิมตอนที่แล้วเกิดความแตกแยกกันเองในหมู่ Forteller ว่าใครกันแน่เป็นคนทรยศตามคำทำนายของ Book of Prophecy Master Arset คิดยึดอำนาจผู้นำของ Master Ila Master Ava ก่อตั้งกลุ่มลับชื่อ Dandelion เพื่อรักษาชีวิตผู้ครอบครองคีเบตให้รอดไปถึงยุคต่อไป Master Gula ที่มีหน้าที่ตามหาคนทรยศก็คิดจะอัญเชิญ Kingdom Hearts เพื่อกดดันให้อาจารย์กลับมาช่วย แต่ก็ต้องหนีไปเพราะไม่มีใครยอมช่วยเขา Master Ila ก็ตามหา Master Gula ที่หายไปเพราะอยากอ่านหน้าที่หายไปของ Book of Prophecy ด้วยตาของตัวเอง Master Invi ตัดสินใจรวบรวมแสงสว่างแข่งกับ Union อื่นเพื่อรักษาสมดุลอำนาจของทั้ง 5 ฝ่าย และถ่วงให้สงครามมาถึงช้าที่สุด Master ลูชูได้รับดาบไร้ชื่อของอาจารย์มา และมีหน้าที่ส่งต่อดาบเล่มนี้ให้รุ่นต่อๆไป ก่อนจะไปกันต่อครับ ผมขออธิบายตรงนี้ให้ชัดเจนเพื่อความไม่สับสนในเนื้อหาที่กำลังจะเล่าต่อ ตามไทม์ไลน์แล้วเหตุการณ์ของเกม Kingdom Hearts 3 จะเกิดควบคู่กับแอนิเมชัน Kingdom Hearts 3 Black Clover หลังจากนั้นจึงจะเข้าสู่ภาค Union Cross แต่ผมไม่ได้เล่น Kingdom Hearts 3 ด้วยตัวเองครับ เพราะมันต้องสมัคร ID ญี่ปุ่น ไปเล่นบนหน้าเว็บของเขา ซึ่งมันยากสำหรับคนที่พิมพ์ญี่ปุ่นไม่ได้แบบผม ภาพประกอบที่เพื่อนๆเห็นมาตั้งแต่ต้นครับ เป็นภาพจาก Union Cross ที่ผมเล่นเองในมือถือ แต่ที่ผมสามารถใช้ภาพประกอบของภาค Union Cross แทนภาค Kingdom Hearts 3 ได้ ก็เพราะว่า 2 ภาคนี้เนื้อเรื่องเหมือนกันหมด จนเพิ่งจะมาแยกกันตรงนี้แหละครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ค่อยๆฟังตามไปเรื่อยๆก่อน ไม่น่าจะงงครับ หลังจากเหตุการณ์ที่ว่ามาครับ ในภาค Kingdom Hearts 3 จะบอกว่าผู้เล่นจะได้เจอกับผู้ครอบครองคีเบตที่กำลังสู้กันเองกลางเมืองเพื่อแย่งแสงสว่างของอีกฝั่ง เราก็เลยเข้ามาห้ามครับ สเกลเองก็เข้ามาห้ามเหมือนกัน เพราะว่าศัตรูของพวกเธอควรจะเป็นความมืด ไม่ใช่เพื่อนต่าง Union แต่ Master อาเซตก็มาถึง เขาบอกว่าความแข็งแกร่งของ Union ไม่ได้วัดกันที่จำนวนแสงสว่าง แต่วัดกันที่ชัยชนะในการต่อสู้ และถามสเกลว่าเธอเป็นสมาชิกแดนดิไลออนใช่ไหม อาเซตบอกว่า Master อาวาเองก็สร้างแดนดิไลออนขึ้นมา เพื่อให้เป็นกองกำลังที่รอดจากสงคราม สิ่งที่เธอทำก็ไม่ได้ต่างจากกลุ่มอื่นๆที่ต้องการจะแข็งแกร่งกว่า และชนะสงครามนี้หรอก ตัวละครของเราจึงเดินออกมา แล้วบอกว่าเราไม่ใช่แดนดิไลออน แต่เป็นคนของ Union ทั่วๆไป Master อาเซตเลยสู้กับเราเพื่อพิสูจน์สิ่งที่เขาพูด แน่นอนว่า Master อาเซตเป็นฝ่ายชนะครับ แต่ Master อีล่าก็เข้ามาห้าม และต่อว่าอาเซตที่เป็นถึง Master แต่กลับทำร้ายผู้ครอบครองคีเบตคนอื่นๆ อาเซตบอกว่าเขาแค่ทดสอบฝีมือของเราเฉยๆ แต่ Master อีล่าสัมผัสได้ถึงความกระหายเลือดของเขา อาเซตบอกว่าสงครามมันเริ่มต้นตั้งแต่ที่แต่ละ Union แย่งกันรวบรวมแสงสว่างแล้ว สุดท้ายผู้นำที่แข็งแกร่งจะแบ่งโลกออกเป็นสองส่วน ตัวเขาไม่ได้รวบรวมแสงสว่างอีกต่อไป แต่กำลังรวบรวมนักรบ เพื่อจะให้เขาเป็นผู้นำ Union ที่แข็งแกร่งที่สุด และจะขึ้นเป็นผู้นำของทุก Union แต่เพียงผู้เดียว แต่มาสเตอร์อีล่าบอกว่าอาเซตไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น และเขาจะปล่อยให้อาเซตได้เจอกับตัว ว่าคนที่หลงตัวเองจะมีจุดจบยังไง หลังจากแยกย้ายกัน เรา สเกลและชิลิตี้จะตามหามาสเตอร์กูล่าเพื่อถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเขาจะบอกว่าถึงรู้ไปก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรเปลี่ยนขึ้นมา แต่สเกลมองว่าเป็นหน้าที่ของแดนเดไลออนที่ต้องหาทางทำให้ผู้รอดชีวิตมีจำนวนมากที่สุด มาสเตอร์กูล่าเลยบอกว่าเธอมีนิสัยคล้ายกับอาวามาก แต่ถ้าจะมีใครเปลี่ยนเรื่องนี้ได้ก็ต้องเป็น The Master of Master เท่านั้น แต่เขาหายสาบสูญไป กูล่ากับอาวาพยายามตามหาแล้วแต่ก็ไม่เจอเบาะแสอะไร และเชื่อว่าคนเดียวที่อาจจะรู้ว่ามาสเตอร์หายไปไหน ก็คือมาสเตอร์ลูชู แต่เขาก็หายสาบสูญไปเหมือนกัน ซึ่งอาวาออกตามหาเขาเพื่อถามว่ามาสเตอร์อยู่ที่ไหน ลูชูบอกว่าที่ผ่านมาเขาเฝ้าดูทุกคนอยู่ห่างๆเพราะนั่นคือหน้าที่ของเขาที่ต้องเฝ้าดูไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงจุดจบของโลก เขารู้ว่าอาวามาหาเขาเพื่อถามเรื่องอาจารย์ เพราะทั้งคู่หายตัวไปเหมือนกัน แต่อาวาไม่สามารถห้ามเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะไม่มีใครได้อ่านอีกส่วนหนึ่งของ Book of Prophecy ที่เขียนถึงเป้าหมายของมาสเตอร์เอาไว้ ซึ่งเรื่องนี้ถูกเก็บไว้เป็นความลับ ลูชูบอกแค่ว่าเป้าหมายของมาสเตอร์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโลกนี้ อาวาเลยถามว่าลูชูเป็นคนที่ทำให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นหรือเปล่า เขาเป็นคนทรยศใช่ไหม ทำให้ลูชูเรียกคีเบตของเขาออกมา และบอกความจริงเรื่องคนทรยศ ซึ่งผู้เล่นจะไม่ได้รู้ครับว่าเขาคุยอะไรกัน แต่สรุปว่าอาวาไม่เชื่อว่ามาสเตอร์จะทำแบบที่ลูชูพูดจริงๆ ซึ่งกูล่าจะพูดถึงเรื่องนี้กับเราว่าคนทรยศคือคนที่ทำให้จุดจบของโลกต้องมาถึง เสียงดาบของเขาจะเป็นเหมือนเสียงระฆังเริ่มสงคราม พวกเขามีผู้ต้องสงสัยอยู่ แต่สุดท้ายพวกเขาก็หยุดคนทรยศไว้ไม่สำเร็จ หลังจากคุยกับมาสเตอร์กูล่าเสร็จ สเกลก็กลับไปหากลุ่มแดนเดไลออนและชวนให้เราไปด้วย แต่เราเลือกที่จะอยู่ต่อและเตรียมเข้าสู่สงคราม และเพราะหากผู้ครอบครองคีเบตตายชิลิตี้ของเขาก็จะหายไปด้วย ตัวละครของเราเลยถามความเห็นของชิลิตี้ว่าควรจะทำยังไง แต่สิ่งที่ชิลิตี้สนใจไม่ใช่เรื่องที่ตัวเองต้องสลายไป แต่เขาไม่อยากให้เราตาย ในฐานะเพื่อนเขาไม่อยากให้เราเข้าสงครามเลย แต่ไนท์แมร์ก็โผล่มาและถามว่าเราคิดจะหนีสงครามแบบพวกแดนเดไลออนเหรอ เราอาจเข้าใจว่าเราสู้กับฮาร์ดเลสรวบรวมพลังงานมา แล้วเปลี่ยนให้มันกลายเป็นแสงสว่าง แต่สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นคือการรวบรวมความชั่วร้าย ที่เราเรียกว่าความมืดมาอย่างโลกใบนี้ และทั้งหมดเป็นเรื่องที่มาสเตอร์รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดขึ้น การมีอยู่ของไนท์แมร์เป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะไนท์แมร์ที่เราเห็นคือด้านมืดของชิลิตี้ของเราเอง หมายความว่าเราคือเจ้านายของมัน ซึ่งในเกมเราจะได้เห็นว่า Dark Trinity จะสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ยิ่งเล่นนานไปสียิ่งเข้มครับ ที่ต่างกันคือ Nightmare จะไม่ได้ผูกมัดไว้กับเจ้าของ Nightmare เลยใช้พลังทั้งหมดสู้กับเรา หลังจากเอาชนะมาได้ Nightmare ก็จะสลายไป แต่เขาบอกว่าสักวันเขาจะกลับมา หลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่วัน Keyblade War ก็เริ่มขึ้น ทุก Union นำกองทัพของตัวเองเข้าสู่สงคราม ผู้ครอบครอง Keyblade มากมายล้มตาย หัวใจลอยขึ้นเต็มฟ้า Keyblade ปักเต็มพื้นไปหมด Master แต่ละ Union สู้กันเอง แต่คู่ที่ดูจะสู้กันหนักที่สุดคือ Master อีล่ากับ Master อาเซต ซึ่งภายหลังสนามรบนี้ถูกเรียกว่า Keyblade Graveyard สุดท้ายตัวละครของเราเองก็สู้ไม่ไหวเหมือนกัน แต่เอฟเฟเมอร์กับสเกลจะข้ามมิติมาหา ซึ่งภาค Kingdom Hearts 3 จะจบที่ว่าเราตื่นขึ้นมากลางป่า แล้วชิลิตี้จะบอกว่าเราสู้กับ Heartless จนเหนื่อยแล้วหลับไป และหลังจากที่เราได้คุยเรื่องแดนดิไลออนกับมาสเตอร์อาวา เราก็ฝันถึง Keyblade War อยู่เรื่อยๆ เหมือนว่า Keyblade War ที่พูดถึงไปเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้น แต่เดินทางต่อมาได้อีกนิดเดียวก็จะเจอกับเถาวัลย์หนามขวางทางไว้เลยต้องเดินทางกลับ ซึ่งอีกด้านหนึ่งของเถาวัลย์ก็คือ Maleficent ที่บอกว่าโลกใบนี้เป็นโลกที่โซล่าไม่สามารถตามมาได้ และหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง แล้วตัดจบภาค Kingdom Hearts 3 ไปเลยครับ ทดเรื่องนี้ไว้ในใจ จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าตามไทม์ไลน์แล้ว Kingdom Hearts 3 จะเกิดขึ้นก่อน Union Cross แต่เนื้อเรื่องเกือบทั้งหมดเหมือนกัน ผมจะอธิบายรอยต่อของสองภาคนี้ให้ฟัง ย้อนกลับไปที่ภาค Kingdom Hearts 3 ที่เพิ่งเล่าจบไป ตอนที่ตัวละครของเราสู้ใน Keyblade War เอฟเฟเมอร์กับสเกลจะมารับเราเพื่อไปอีกมิติหนึ่งที่กลุ่มแดนเดไลออนอยู่ นั่นเป็นมิติความฝันที่เรียกว่า Unchanted ทำให้นอกจากกลุ่มแดนเดไลออนที่ย้ายไปที่นั่น หรืออาจจะเป็นคนสร้างมิติขึ้นมา ก็มีแค่มาเลฟิเซนส์จากเรื่องเจ้าหญิงนิทราที่ใช้เวทมนต์เกี่ยวกับความฝันนี่แหละครับที่น่าจะเข้ามาได้ แต่มีเรื่องของการย้อนเวลาเข้ามาเกี่ยวแน่นอน เพราะมาเลฟิเซนส์ที่ควรจะอยู่ในยุคของโซล่าในอนาคตพูดถึงโซล่าที่ยังไม่เกิดในยุค Kingdom Hearts 3 ด้วยซ้ำ ซึ่งในเกมภาค Unchained ที่เปลี่ยนชื่อเป็น Union Cross ในภายหลังอธิบายฉากจบของ Kingdom Hearts 3 ไว้ แต่ต้องขอให้ทดข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามาไว้ในใจก่อนครับ Master อาวาได้เลือกสมาชิกแดนเดไลออน 5 คนไว้เพื่อเป็นหัวหน้าของ 5 Union ในยุคต่อไป จะมีแค่ 5 คนนี้เท่านั้นที่รู้ว่า Keyblade War เคยเกิดขึ้นจริงๆ แต่เธอไม่อยากให้คนยุคต่อไปจำเรื่องโศกนาฏกรรมนี้ได้ สมาชิกแดนเดไลออนเลยเสียความทรงจำส่วนนี้ไป และเหตุการณ์ทั้งหมดก็เริ่มใหม่เหมือนเดิมอีกครั้งในภาค Union Cross ซึ่งในภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผู้ใช้ Keyblade สู้กันเองกลางเมืองแล้วเราเข้าไปห้าม จนต้องสู้กับ Master อาเซตหรือแม้แต่เรื่องสงคราม Keyblade War ที่เราได้เข้าร่วม ก็เป็นแค่ความฝันเท่านั้น เพื่อทำให้เราคิดว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น และใช้ชีวิตอยู่ในมิติ Unchained ต่อไป เพราะงั้นในมิตินี้จึงไม่มี Keyblade Graveyard เพราะ Keyblade War ไม่เคยเกิดขึ้นและจะไม่เกิดขึ้นด้วย ขณะที่หัวหน้าของทั้ง 5 Union รุ่นที่ 2 ที่รู้ความจริงจะถูกเรียกมาเจอกันที่ Keyblade Graveyard หลังจากที่ Keyblade War จบไปแล้วในมิติหลัก ซึ่งเป็นคำสั่งของมาสเตอร์อัลวาที่บอกไว้ก่อนสงครามจะเริ่ม แต่จะมีแค่เอฟเฟเมอร์คนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เพราะมาสเตอร์อัลวามอบสำเนาของ Book of Prophecy ให้เขาเพียงคนเดียว จนถึงตอนนี้เนื้อเรื่องของภาค Union Cross ก็ยังคงอัปเดตต่อไปเรื่อยๆ มีทั้งเรื่องราวของตัวละครเราที่เกิดขึ้นในมิติ Unchanted ซึ่งผมเดาว่าสุดท้ายความจริงคงถูกเปิดเผย และเรื่องราวของผู้นำ Union ที่นำโดยเอฟเฟเมอร์ในมิติจริง จนตอนนี้เรารู้แล้วว่าผู้นำ 5 คนในรุ่นที่ 2 มีใครบ้าง คนที่ 1 เอฟเฟเมอร์ คนที่ 2 สเกล คนที่ 3 เวนตัส ที่มีบทในจักรวาลหลักนั่นแหละครับ ในภาค Birth by Sleep คนเดียวกันเลย คนที่ 4 เบรน และคนสุดท้าย ลอเลียม เด็กหนุ่มหัวชมพูที่หลายคนสงสัยกันว่า เขาจะมีความเกี่ยวข้องกับมาลูเชียในยุคโซล่าหรือเปล่า ซึ่งโนมุระผู้สร้าง Kingdom Hearts บอกว่า ลอเลียมก็คือลอเลียมครับ ที่น่าสงสัยคือเขาอาจไม่ใช่ผู้ถูกเลือกของมาสเตอร์อัลวาจริงๆ ตามที่เขาอ้าง เพราะคนสุดท้ายที่ถูกเลือกจริงๆ คือเด็กผู้หญิงขี้อายที่ชื่อสเตลิเซีย แต่เธอถูกดักฆ่า และโดนแย่งหนังสือกฎของหัวหน้า Union ไป ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามีเรื่องการข้ามกาลเวลามาเกี่ยวครับ เพราะเวนตัสที่ยังเด็กอยู่ในสมัย Keyblade War ซึ่งแฟนๆคาดกันว่าเกิดก่อนช่วง Birth by Sleep ถึง 100 ปี ก็ยังเด็กอยู่ในภาค Birth by Sleep ครับ และยังต้องรอลุ้นอีกว่าลอเลียมจะเป็นร่างต้นของมาลูเซียที่เป็น Nobody หรือเปล่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นใน Kingdom Hearts 3 และ Kingdom Hearts Union Cross ต้องถูกพูดถึงในภาคที่ 3 แน่นอนไม่มากก็น้อย เมื่อเกมเปิดให้เราเล่น เราคงรู้ครับว่าทำไมเวนตัสถึงได้ครอบครอง Keyblade ที่อยู่เหนือกว่า Keyblade เล่มอื่นๆ ไม่แน่ครับ The Master of Master อาจจะเป็นเซฮานอร์ที่ย้อนเวลากลับมาก็ได้ ใครจะไปรู้ครับ
You heard of the ancient Keyblade War? Yeah, the Master's favorite story. So, you know the Lost Masters. They're the ones who started the Keyblade War. Never heard of them. You can drop the facade. On that land shall darkness prevail and light expire. The future. It's already been written. Who's to say I can't change it? And maybe light will prevail. There is more to light than meets the eye. You might be surprised. Oh, I hope so.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปเหมือนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ